วันนี้น้องกุนซือจะมาโชว์อะไรครับ Open On
Open. Oh,
ดูที่สิครับเพื่อนๆ ไป โอ้
Oh,
ดูนั่นสิเพื่อนๆ เปลี่ยนสีได้
Red.
ดูนี่นะ ดูนี่นะทุกคน
Open. Open.
เอา red ดิ color red ดิ
มัน auto แล้วนี่เปลี่ยนสี auto
Red yes
Oh, yeah. Okay.
สีขาวนะครับเพื่อนๆ สวยจริงๆเลยนะครับ
Oh,
สวยจัง
ฉันตั้งชื่อเลย โอ้ยสีแดงเลย สีแดงสีม่วง
สีม่วง สีม่วง
ก็ได้ไม่รู้ โอ้ยยักษ์โอ้ยตรงนี้ฉันเน้นได้ฉัน เฮ้ยสีแดง
สีอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ
ฉันน่าจริงๆด้วย
อะไรจริงๆด้วย <laughs> อะไรจริงๆด้วย ฮะ
มันใช่ มันใช่เลย
ใช่จริงๆด้วยเหรอ
สีฟ้าเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอใช่สีฟ้าเหรอ
สีฟ้า สวยนะ สีฟ้าสวย
จะได้นอนไหมวันนี้
ดิจิตอล
โอ้ยสีแดงสีเขียว
สีเขี ยว
โอ้จริงด้วย
ถูกใจครับ ถูกใจมากครับ ให้10คะแนนเต็มสำหรับ
สีเขียว
โอ้ยสีฟ้าจะสั่งได้ไง
ไอเทมใหม่ สีฟ้าเป็นยังไงได้ไงเนี่ย
สวยไหม สีฟ้าเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
จริงด้วยสีฟ้าจะสั่งเนี่ย
สีฟ้า สุดยอดเลย
โอ้ย
<laughs> สีแดง ใช่ไหม
โอ้ย สีว่าไม่สีอะไร
สีอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ขอสีขาวหน่อยสีขาว
สีขาว สีขาว โอ้ยสีขาว
โอ้
จริงด้วย
สีขาวจริงด้วย
เอาสีแดงหน่อยสีแดง
แดง
โอ
อุ้ยสีแดง้สีขาว สีขาว
โอเคสีขาว
อุ้ยจะเงินซะไหม
ฮะ
โอ้ยสีเราสิไหน
สวยจังเลย
สีฟ้า โอ้ยสีฟ้า What secret there?
โอเคฮะ วันนี้ อะไร อะไร
สติกเกอร์ สติกเกอร์
อ๋อ
ด้วย
ติดสติกเกอร์ใส่อะไรเดียหาที่ติดใส่ดิ เอาเนี่ยเอากล่องไอ้เนี่ย กล่องใส่ผ้าเนี่ยเอามาให้มันติดเอามาเลยยกมาทั้งอันเลย ติดใส่นี่แหละกล่อง
เปิดไฟดิมองไม่เห็นหรอก
เปิดไฟได้ใช่ไหม
อ่า
เปิดไฟสิ
นี่เอานี้ใส่ไฟนี้
แล้ว โอ้ยแล้วก็มันตัวสีขาว
สีแดง นี่สติ๊กเกอร์แปะ นี่
สติ๊กเกอร์
มาแปะสิ
แต่ฝั่งนี้จะได้เห็นสว่างสว่าง ให้มันถ่ายไปตรงนี้นะ ยาวแล้วครับวันนี้
ใส่ปุ๋ย อะไรใช่ไหม
สวยไหม
สวย สติ๊กเกอร์สวยๆฮะ
โอ้ย อะไร นั่นน่ะว่ามี
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เอ็ม ใช่
แอมเมอร์ แฮมเมอร์อันนี้บอกอันนี้มันชื่อแอมเมอร์
<laughs> จริงเหรอ
จริงนี่ไงภาษาอังกฤษ
จริงด้วย
จริงด้วยอันนี้ชื่ออะไร
โอ้ย
ฮะ
ใช่
<laughs>
โซฟี่
โอ้ยติดรถติดตัวรถ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร อันนี้เขาชื่ออะไร
จะ ตากันนะ
อันนี้ชื่ออะไร
ใช่
เฮร์รี่
<laughs> ไหนแฮร์รี่อยู่ไหน
เห็นไหมนี่จริงภาษาอังกฤษเขียน
ไหนแฮร์รี่
นี่
<laughs> แฮร์รี่สีเขียว
สีเขียว
โอ้ขอไฟสีเขียวหน่อยซิ แฮร์รี่ขอสีเขียวให้แฮร์รี่หน่อย
ขอไฟสีเขียวหน่อย
ขอสีเขียวหน่อย เปลี่ยนชุดเด้ชุดเด้ สีเขียว โอ้
สีเขียว โอ้ยสีเขียว
อันนี้ชื่ออะไรนี่
โควิด
<laughs> ไหน
โควิด
ฟูรี่ ฟูรี่
<laughs> สำเนียงเป๊ะเลย
เอ็ม What's up
ตาลา ตา
ชื่ออะไรนะเพื่อนชื่ออะไร
คุย
เด็กชายโฮลี่
โอ้ยอะไรวะ
อะไร ไหน
โอเคฮะใกล้หมดเวลา
เอาไหนอีกแล้วก็ไหนอีก
Movie
ชื่อลอยหรือชื่อโลวี่
Movie
โลวี่
ทำไม โอ้ย ยังไงชิปีไพ่ เป็นยังไง
ติดให้มันหมด เรายังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรในตัวมันอันนี้ชื่ออะไร
Ever.
เอเวอร์
I.
อะไรอีกเอาตัวไหน อะไร
Hi.
เฮ้ย
คุณซื้อ bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็ว bye bye นะ เฮ้ bye bye หน่อย say hi
Hey.
พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
โตเว้ย
See you next time bye bye
ทำอย่างกันไหม
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
No, no, no.
สวัสดีครับ